เสียงต่อเกียร์ก็จะประมาณนี้ฮะ เนี่ย โอ้โห สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TZ BIKER นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า Quick Shifter นะครับ ของแบรนด์ END SER นะครับผม อ่านถูกผิดก็ขออภัยนะครับผม เพิ่งติดตั้งมาได้ 2-3 วันแล้ว เพิ่งมีโอกาสได้มาลอง test นะครับผม เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน จะหมดละ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ เครื่องเย็นนะครับผม ความร้อนไม่ได้ ดับ ร้อนไปก็ดับ ลอง test ครับ ลอง test โอ้โห โอ้โห เตะเนียนๆนิ่มๆครับผม โอ้โห โอ้โห เตะนิ่มมากเลยครับ เตะเนียนๆ ตัวนี้มันตั้งปรับไฮกับโลได้นะครับผม ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ไฮสุดเลยนะครับผม ก็เตะมันก็จะเนียนหน่อยนะครับผม ถ้าตั้งโลก็เวลาเตะเกียร์มันก็จะหน่วงนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับแบรนด์ END SER นะฮะ เตะเนียนๆนิ่มๆนะครับผม ต่อเกียร์สบายๆนะ เดี๋ยวลอง test อีกครับผม โอ้โห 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 สุดยอดครับผม สำหรับใครที่หาอยู่นะครับผม ลองซื้อมาใช้ได้นะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับของเจ้า795 796 นะครับผม เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับผม เป็นปลั๊กต่อเข้าที่หัวฉีดเลย น่าจะตัดน้ำมันนะครับ เสียงต่อเกียร์ก็จะประมาณนี้ฮะ เนี่ย โอ้โห เอา <laughs> เจ๊ เตะเกียร์ไม่สุด ราคาไม่แพงนะครับผม เริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาท 3,600 นะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่เพจ END SER ได้เลยนะครับผม สำหรับการรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผม บอกเลยว่าเตะนิ่มๆเนียนๆนะครับ ใครสนใจอยู่ก็ ตัดสินใจได้เลยนะครับผม แนะนำครับแนะนำก็รีวิวจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ